เทศบาลนครอุบลลงพื้นที่เพื่อสำรวจการระบายของน้ำ กรมอุตุนิยมวิทยาตั้งศูนย์ประสานงานจับตาการเคลื่อนตัวของพายุโนอึล อุบลโนอึลทำน้ำท่วมขังถนน สัมมนาเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์เมื่อเกิดภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉิน ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ เทศบาลนครอุบลราชธานีเตรียมพร้อมรับมือพายุโนอึล บรรจุกระสอบทรายเพื่อให้พี่น้องประชาชนนำไปทำแนวกันน้ำ พร้อมลงพื้นที่สำรวจการระบายของน้ำ นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี นายศักดิ์เลรุ่งระดิษฐ์พันตำรวจเอกสามารถแก้วเนตร รองนายกเทศบาลนครอุบลราชธานี และนายชัยยงโคตศิลป์เลขานุการนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่เทศบาล ร่วมกันบรรจุกระสอบทราย เพื่อให้พี่น้องประชาชนนำไปทำแนวกันน้ำ ณ อาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานีหลังจากนั้นนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีพร้อมคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาลลงพื้นที่เพื่อสำรวจการระบายของน้ำ รวมทั้งความพร้อมของเครื่องสูบน้ำ สี่ จุด ได้แก่ประตูน้ำถนนแจ้งสนิท ตรงข้ามห้วยม่วง สวนสาธารณะห้วยม่วง ประตูน้ำจุดอุบลสแควร์ และประตูน้ำบริเวณสวนสาธารณะหนองบัว
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะวันที่ สิบแปด นะคะกันยายนนะคะซึ่งตั้งแต่ตอนเมื่อคืนแล้วนะคะที่ฝนเริ่มทยอยนะคะตกลงมานะคะแล้วก็ในช่วงเช้าเมื่อเช้านี้ปริมาณน้ำฝนก็อยู่ที่ ประมาณ ยี่สิบกว่ายี่สิบกว่ามิลลิเมตรซึ่งแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยก็เริ่มฝนหนาเม็ดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะทางเทศบาลของเรานะคะก็ได้มีการจัดเตรียมวางเครื่องสูบน้ำเพื่อเป็นการผลักดันน้ำนะคะให้ระบายน้ำได้เร็วยิ่งขึ้นเพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะณจุดตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยก็จะเป็นตรงรางระบายน้ำที่มาจากทาง ราชภัฏนะคะที่จะมีท่อลอดใต้ถนนแจ้งสนิทนะคะระยะทางประมาณสามสิบเมตรเนี่ยเพื่อที่จะส่งน้ำไปลงที่ห้วยม่วงนะคะณตรงจุดนี้ก็มีเครื่องสูบน้ำเครื่องหนึ่งนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีตรง หนองบัวนะคะสวนสาธารณะหนองบัวด้วยที่จะคอยผลักดันน้ำเพื่อที่จะเร่งระบายน้ำให้เร็วที่สุดนะคะเพราะว่า จากที่เราได้ฟังข่าวนะคะสภาพอากาศนะคะที่ ตอนนี้เวลานี้นะคะยังยังไม่ถึงใจกลางของพายุนะคะซึ่งจะหนักจริงๆก็คือน่าจะคืนนี้นะคะตามคาดการณ์นะคะเราก็พยายามเฝ้าระวังในหลายๆเรื่องนะคะที่ตรงอาคารสำนักงานป้องกันของเรานะคะได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องการ จัดตั้งศูนย์นะคะ ศูนย์ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะซึ่งจะเป็นศูนย์ในการรับเรื่องร้องทุกข์ต่างๆที่ท่านได้ประสบ ภัยพิบัติในครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขอกระสอบทรายนะคะซึ่งเมื่อเช้านี้เราก็ได้ทำการบรรจุกระสอบทรายสำหรับพี่น้องประชาชนสามารถมาขอรับไปนะคะเพื่อที่จะไปป้องกันน้ำไหลเข้าบ้านท่วมบ้านของตนเองนะคะท่านก็สามารถไปขอรับได้นะคะโดยการเตรียมสำเนาบัตรประชาชนและทะเบียนบ้านมาด้วยนะคะเพราะว่าเราจะ สามารถช่วยเหลือท่านได้แต่ทางนี้ต้องขอความร่วมมือนิดนึงนะคะว่าอาจจะได้รับถุงกระสอบทรายไปในจำนวนจำกัดเพราะว่าเราจะต้องเผื่อแผ่เพื่อนบ้านคนอื่นๆด้วยนะคะและ ตรงเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะลงพื้นที่นะคะเพื่อจะไปดูจุดประตูน้ำของทางห้วยม่วงนะคะเพื่อที่เร่งระบายน้ำที่อยู่ในอ่างเก็บน้ำห้วยม่วงนะคะให้ทยอยลงไปนะคะที่ลงสู่ มูลน้อยนะคะที่จะเป็นลงสู่แม่น้ำมูลนั่นเองนะคะแต่สำหรับระดับน้ำตรงที่ เอ็ม เจ็ด นะคะตอนนี้ก็ยังไม่ถือว่าน่าเป็นห่วงมากนักนะคะก็อยู่ที่สองเมตรกว่าๆนะคะแต่ว่าเราก็ประมาทไม่ได้นะคะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของพายุแล้วก็ระดับของปริมาณน้ำต่างๆนะคะตรงนี้เราก็ได้เตรียมความพร้อมโดยเมื่อ หลังจากที่เราได้รับทราบข่าวนะคะเกี่ยวกับ พายุโนอึลนี้แล้วนะคะเราก็ได้แจ้ง ประชาสัมพันธ์นะคะด้วยรถแห่ไปให้พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีของเราได้เตรียมความพร้อมนะคะขนย้ายสิ่งของต่างๆข้าวของไว้บนที่สูงนะคะเผื่อเผื่อมีน้ำท่วมขังหรือระบายน้ำไม่ทันหรือแม้แต่ พี่น้องที่อยู่ตรงริมตลิ่งแม่น้ำมูลเองก็ประมาทไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาตินี้เป็นสิ่งที่บางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะประมาทได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องเร่งนะคะในการเตรียมความพร้อมแล้วก็ป้องกันนะคะหลายๆอย่างนะคะเครื่องสูบน้ำเล็กเราก็เตรียมไว้แล้วเมื่อเช้านี้ก็ได้รับรายงานเรื่องของไม้ล้มนะคะอยู่ที่ด้านข้างของวัดแจ้งนะคะทางทีมงานป้องกันของเทศบาลเราก็ได้ไป ทำการตัด แล้วก็ยกเคลียร์พื้นที่จราจรให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างเรียบร้อยนะคะอีกจุดหนึ่งก็อยู่ที่สวน สุขภาพตรงถนนแจ้งสนิทด้านหลังนี้นี่เองนะคะที่มีไม้ล้มนะคะท่านใดที่ เห็นเหตุหรือว่าประสบเหตุไม้ล้มนะคะก็สามารถแจ้งมาได้ที่หนึ่งเก้าเก้านะคะหรือศูนย์สี่ ห้า สอง สี่ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เหตุภัยพิบัติทุกเหตุนะคะแจ้งมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะที่เรามีพร้อมที่จะไปช่วยเหลือท่านอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ด้านประกาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างฉบับที่ สิบเอ็ด เรื่องพายุระดับสอง Depression โนอึลเมื่อเวลา สี่นาฬิกาของวันนี้ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พายุระดับสามโซนร้อนโนอึลได้อ่อนกำลังเป็นพายุระดับสอง Depression โนอึลบริเวณจังหวัดขอนแก่นมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำและสลายตัวในบริเวณจังหวัดสุโขทัยในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงนี้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากสภาวะฝนตกหนักถึงหนักมากและมีฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้และระวังอันตรายจากลมกระโชกแรง โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงไว้ด้วยและติดตามข่าวสารพยากรณ์จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดต่อไป สำหรับระดับน้ำในวันนี้เวลา ห้านาฬิกาน้ำเข้าอุบลราชธานีซึ่งไหลลงมาจากอีสานเหนือมาที่แม่น้ำชีที่สถานีมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรเช้านี้เพิ่มสามเซนติเมตรจากเวลาเดียวกันของเมื่อวานยังไม่ท่วมเหลืออีกสี่เมตรกว่าถึงตลิ่งน้ำเข้าที่จังหวัดอุบลราชธานีที่มาจากโคราชมาที่แม่น้ำมูลท่าน้ำสถานีราศีสไลศรีสะเกษเพิ่มสามสิบเก้าเซนติเมตรจากเวลาเดียวกันของเมื่อวานยังไม่ท่วมเหลืออีกหกเมตรกว่าถึงตลิ่งน้ำออกจากจังหวัดอุบลราชธานีจะไหลลงสู่แม่น้ำโขงสถานีโขงเจียมเช้านี้เพิ่มหกสิบห้าเซนติเมตรจากเมื่อวานยังไม่ท่วมอีกหกเมตรกว่าถึงระดับเตือนภัย ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาตั้งศูนย์ประสานงานจับตาการเคลื่อนตัวของพายุโนอึลค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือหลังพายุเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามและเส้นทางพายุพาดผ่านประเทศไทยส่งผลให้หลายพื้นที่นะคะที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากกับมีลมกระโชกแรง จากกรณีที่พายุโนอึลได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามในช่วงเช้าวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเส้นทางพายุพัดผ่านประเทศไทยในหลายพื้นที่ ซึ่งก่อนหน้านี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนโดยระบุว่าพายุโซนร้อนโนอึลมีศูนย์กลางพายุที่เมืองดานังประเทศเวียดนามและจะเคลื่อนเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยทางจังหวัดมุกดาหารนครพนมส่งผลให้พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายนถึง ยี่สิบ กันยายน ส องพันห้าร้อยหกสิบสาม อาจทำให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งขึ้นได้โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงภัยและพื้นที่ลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนั้นว่าที่ร้อยตรีธนสิทธิ์เอี่ยมอนันต์ชัยรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยากล่าวว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ติดตามสถานการณ์พายุดังกล่าวอย่างใกล้ชิดและได้ตั้งศูนย์ประสานงานส่วนหน้าติดตามความเคลื่อนไหวของพายุโนอึลขึ้นที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อประสานงานกับกรมอุตุนิยมวิทยาในด้านการติดตามสถานการณ์และการแจ้งเตือนภัยให้กับประชาชนจนกว่าสถานการณ์พายุดังกล่าวจะคลี่คลายพร้อมแจ้งเตือนประชาชนให้ระวังอันตรายจากลมแรงน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่พื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงพร้อมทางให้ติดตามข่าวของพายุอย่างใกล้ชิด
ก็ ขอแจ้งไปยังพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณนะครับท่านได้มอบหมายให้กับผมเนี่ยมาตั้งศูนย์ประสานงานส่วนหน้าอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับณศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างแห่งนี้เพื่อความห่วงใยของประชาชนเพื่อทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีความอุ่นใจว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยได้ทำงานเฝ้าระวังและติดตามความเคลื่อนไหวนะครับของพายุ โนโนอึลลูกนี้อย่างใกล้ชิดนะครับเพราะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสำหรับสถานการณ์พายุโซนร้อนโนอึลขณะนี้เนี่ยผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อประเทศไทยนะครับภาคอีสานทั้งภาคอาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ปริมาณน้ำก็จะเพิ่มขึ้นนะปริมาณน้ำในเขื่อนเราคาดว่านะฮะปริมาณน้ำในเขื่อนและปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำต่างๆเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นนะซึ่งเป็นผลดีต่อการเก็บกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งที่จะถึงนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนสิ่งที่ต้องเอ่ออยากจะแจ้งข่าวให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบก็คือว่า พายุลูกนี้จะทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากหรือน้ำล้นตลิ่งได้การแจ้งเตือนภัยนะครับให้พี่น้องประชาชนฟังหน่วยงานในพื้นที่ก็คือทางผู้ว่าราชการจังหวัดและทางหน่วยปภจังหวัดนะครับซึ่ง จะแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้ทราบต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับอีสาน เกือบทุกจังหวัดหรือทุกจังหวัดก็ว่าได้แล้วก็ วันที่สิบเก้าก็จะไปสู่ภาคอีสานยังอยู่แล้วก็ไปสู่ภาคเหนือนะครับภาคตะวันออกบางจังหวัดและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสถานการณ์ก็จะลดลงนะครับมีผลกระทบต่อพื้นที่ในภาคตะวันตกของประเทศไทยเป็นส่วนใหญ่นะครับ
<laughs> ทั้งนี้อิทธิพลของพายุดังกล่าวได้ส่งผลให้จังหวัดมุกดาหาร ยโสธร และอุบลราชธานี มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี มีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงหลายพื้นที่ ขณะเดียวกันพบว่าถนนหลายสายมีน้ำท่วมขัง รอระบายอาทิบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าโลตัส อำเภอวารินชำราบ และบริเวณถนนแจ้งสนิทนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าต้นไม้ล้มทับถนนหลายจุด ซึ่งเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ตัดต้นไม้ออกจากผิวถนนแล้ว เพื่อให้รถยนต์และรถจักรยานยนต์สามารถสัญจรไปมาได้ตามปกติ ไปดูผลกระทบจากพายุโนอึลที่ส่งผลให้ถนนสายหลักหลายจุดถูกน้ำท่วมขังบางจุดสูงถึง แปดสิบ เซนติเมตร ทางด้านกำลังทหารจากมณฑลทหารบกที่ สิบสอง ลงพื้นที่ช่วยเหลือด้านการจราจร ผู้สื่อข่าวรายงานว่าผลกระทบจากพายุโนอึลในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีได้มีฝนตกหนักและมีลมแรงตั้งแต่ช่วงกลางดึกของวันที่ สิบเจ็ด กันยายนจนถึงบ่ายวันที่ สิบแปด กันยายน และมีแนวโน้มฝนตกอย่างต่อเนื่องส่งผลกระทบให้น้ำท่วมขังถนนสายหลักหลายจุดโดยเฉพาะที่ถนนชยางกูลหน้าทางเข้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาอุบลราชธานีระดับน้ำที่ระบายไม่ทันได้ท่วมถนนประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรฝั่งขาเข้าเมืองปิดการจราจรไปหนึ่งเส้นทางมีกำลังทหารจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง จำนวน ยี่สิบ นายลงพื้นที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจรและเก็บขยะที่กีดขวางทางน้ำเพื่อให้น้ำไหลลงท่อระบายน้ำได้อย่างรวดเร็ว สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติจัดสัมมนาการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์เมื่อเกิดภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉินในรูปแบบจำลองสถานการณ์
พร้อมรับสถานการณ์เมื่อเกิด
ที่โรงแรมบ้านสวนคุณตากอล์ฟรีสอร์ทอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนายวิรุธวิชัยบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์เมื่อเกิดภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉินในรูปแบบจำลองสถานการณ์ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.เขต ยี่สิบสอง กำหนดจัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมของหน่วยงานต่างๆเกี่ยวกับแนวทางในการปฏิบัติด้านการติดต่อสื่อสารการประสานงานระหว่างหน่วยงานในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยการรายงานสถานการณ์และสั่งการดำเนินการแก้ไขความเสียหายของระบบสื่อสารได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพโดยมีผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงประชาชนในเขตชุมชนที่เสี่ยงภัยเข้าร่วมการสัมมนาจำนวนหนึ่งร้อยคน โดยได้มีการซ้อมแผนในรูปแบบจำลองสถานการณ์เพื่อให้เครือข่ายด้านการเตือนภัยมีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนเองมีความพร้อมในการประสานงานและแก้ไขปัญหาอุปสรรคด้านการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมีกระบวนการในการประชาสัมพันธ์รับแจ้งเหตุการเตือนภัยการประสานงานกับหน่วยกู้ภัยเพื่อเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยและการบรรเทาทุกข์และการรายงานสถานการณ์ที่เกี่ยวกับภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉินให้กับประชาชนทราบอย่างทันเหตุการณ์
คนละแปดเครื่อง
นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและวาตภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงณ บริเวณอาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยดับเพลิงเทศบาลนครอุบลราชธานีโดยเจ้าหน้าที่ได้เตรียมความพร้อมและอุปกรณ์อาทิเครื่องสูบน้ำระบายน้ำเตรียมเลื่อยยนต์กรณีมีต้นไม้หักหรือโค่นล้มเตรียมเครื่องมือจับสัตว์เลื้อยคลานหรือมีพิษและรายงานสถานการณ์เข้าศูนย์ปภจังหวัดทุกสามชั่วโมงพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งและคณะสมาชิกวุฒิสภาลงพื้นที่โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบนักศึกษาสภานักศึกษาองค์การบริหารนักศึกษาสโมสรนักศึกษาทั้ง สิบเอ็ด คณะและคณาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีรับฟังแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นของนักศึกษาและคณาจารย์เพื่อนำข้อมูลที่ได้รับนำไปปรับปรุงแก้ไขตามขั้นตอนผ่านระบบรัฐสภาต่อไปโดยพลเอกศึกสิงห์สิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งเน้นย้ำให้นักศึกษารับข้อมูลข่าวสารผ่านระบบโซเชียลด้วยความรอบคอบและมีสติป้องกันข่าวบิดเบือนข่าวปลอมหรือ fake news เรือนจำกลางอุบลราชธานีเปิดโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังรุ่นที่สองมีฐานการเรียนรู้สามฐานในแดนสามแดนเจ็ดและแดนสิบมีผู้ต้องขังที่จะได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวเข้าอบรมรวมสามร้อยคนฝึกอบรมระหว่างวันที่สิบแปดกันยายนถึงหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางเขมจรินวงศ์ตระกูลชัยรองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจด้านการอำนวยการเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญเลี้ยงพระกลุ่มงานพัสดุโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลย์กิจจารักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาวนารามพระอารามหลวงพร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรรวมเก้ารูปเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่หน่วยงานและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานณคลังพัสดุชั้นสี่อาคารสนับสนุนและบริการทางการแพทย์ กระทรวงมหาดไทยสั่งเข้มงวดสามมาตรการทุกจังหวัดชายแดนไทยเมียนมาเพิ่มความเข้มข้นจังหวัดชายแดนในการเฝ้าระวังการลักลอบเดินทางเข้าไทยโดยผิดกฎหมายและไม่ผ่านกระบวนการคัดกรองในจังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับแนวชายแดนซึ่งมีเส้นทางคมนาคมทั้งสายหลักสายรองต่อเนื่องกันจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดตรวจตราเฝ้าระวังและสกัดกั้นผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายให้ทุกจังหวัดบูรณาการส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ติดตามค้นหาแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าประเทศไทยโดยผิดกฎหมาย ทั้งในสถานประกอบการและสถานที่ทำงานที่มีการใช้แรงงานต่างด้าว หากพบให้ดำเนินการตามระเบียบกฎหมายและมาตรการทางด้านสาธารณสุข พร้อมขอความร่วมมือประชาชนช่วยสอดส่อง ขอเชิญร่วมงานแสดงสินค้าอินทรีย์และผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี งาน Organic and Natural Expo สองพันยี่สิบ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหลังเก่า ภายในงานมีสินค้าออร์แกนิก อาหารสุขภาพผลิตภัณฑ์ชุมชน จากผู้ผลิตและผู้ประกอบการกลุ่มจังหวัดโขงชีมูล อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ และจากทั่วประเทศกว่า สองร้อย บูธ นอกจากนี้ยังมีครัวออร์แกนิกมาปรุงสดๆ อร่อยกับวัตถุดิบเกษตรอินทรีย์ ผักผลไม้สดตามฤดูกาลทั่วไทย สินค้าหัตถกรรมมากมายหลากหลายชนิด ผ้าฝ้ายผ้าไหมเครื่องเงิน สินค้าแฟชั่นทันสมัย และของตกแต่งบ้านอย่างครบครัน คนรักสุขภาพไม่ควรพลาด ทางทีมงานปั่นวัดใจครั้งที่สองในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอประกาศเลื่อนงานออกไปโดยไม่มีกำหนด เนื่องจากสถานการณ์พายุโนอึลทำให้เส้นทางมีอันตรายต้นไม้ล้มขวางทาง น้ำท่วมขังทางทีมงาน เป็นห่วงความปลอดภัยของทุกท่าน ทั้งในการเดินทางมาร่วมงานและความปลอดภัยในการปั่น ทางทีมงานต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูง ทางทีมงานได้สร้าง ไลน์ Official ขึ้นมาเพื่อความสะดวกในการแจ้งข่าวสาร และกำหนดการใหม่ของงานเนื่องจากไลน์ปั่นวัดใจครั้งที่สอง สามารถส่งข้อความแจ้งได้ทีละท่านเท่านั้น ทำให้เกิดความล่าช้าในการแจ้งข่าวสารมาที่ แอท run and drive อย่าลืมกดเลือกเป็นเพื่อนด้วย เพราะหากกดเลื่อนแชทอย่างเดียวจะไม่ได้รับข้อมูลที่ทีมงานแชร์ นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีเป็นตัวแทนอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมในการส่งมอบเกียรติบัตรการประเมินกิจกรรมการดำเนินงานด้านการจัดการขยะมูลฝอยและสิ่งแวดล้อมโครงการชุมชนปลอดขยะ Zero Waste ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแก่ตัวแทนชุมชน โดยเทศบาลนครอุบลราชธานีมีชุมชนที่ผ่านการประเมินในระดับดี สาม ชุมชน คือชุมชนโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี สอง ชุมชนอุปริสาร หก และชุมชนวัดสารพัดนึก เปิดรับลงทะเบียนช่างภาพจิตอาสาร่วมเก็บภาพความประทับใจในงาน Pocari Sweat อุบล ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง มาราธอน สองพันยี่สิบ นี้ ช่างภาพที่สนใจสามารถลงทะเบียนทางออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่างภาพที่สมัครเข้าร่วมจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนมาลงทะเบียนเพื่อแลกเสื้อกั๊กช่างภาพสีส้มในวันเสาร์ที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ที่จุดลงทะเบียนช่างภาพบริเวณที่รับอุปกรณ์การแข่งขัน สุนีทาวเวอร์ลานกิจกรรมชั้น สี่ หน้า เอส เอฟ Cinema ศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจแก้ไขปัญหาอุทกภัยอำเภอตระการพืชผลอิทธิพลจากพายุโนอึลส่งผลให้เกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงและต้นไม้โค่นล้มหลายจุดโดยเฉพาะที่ถนนสายตระการศรีเมืองใหม่บริเวณสะพานห้วยโมนตำบลกุศกรมีต้นไม้ล้มทับทางและล้มทับรถเก๋งหนึ่งคันขณะที่นายสมมาตรโพธินายอำเภอตระการพืชผลได้สั่งการให้นายภรดาโสดสิริปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงพร้อมด้วยชุดเคลื่อนที่เร็วและส่วนงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ช่วยเหลือเพราะคนขับรถปลอดภัยส่วนรถเก๋งพังเสียหายนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้เคลียร์พื้นที่เพื่อให้รถสามารถสัญจรไปมาได้ตามปกติแล้ว ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สามถาดละ เก้าสิบ บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเทียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท หอมแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท
ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นแปดพันสามสิบ บาท แปดสิบสี่ สตางค์ ขายออก สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบเอ็ดบาท สิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบ บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บาท สี่สิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปด นาฬิกา วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบหก นาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable ที วี อุบล และเพจโสภณเคเบิลทีวีค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโวคาโน สารสกัดเข้มข้นบำรุงจากภายในสู่ภายนอกผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงยุคใหม่โวคาโนลดอาการเจ็บท้องประจำเดือนช่วยขับน้ำคาวปลาแทนการอยู่ไฟยกกระชับมดลูกหมดปัญหาของจุดซ่อนเร้นแก้อาการของผู้หญิงวัยทองและช่วยให้ผิวพรรณกระจ่างใสลดการเกิดสิวฮอร์โมนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโวคาโนหนึ่งกล่องบรรจุห้าสิบแคปซูลติดต่อตัวแทนได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เก้า สาม เก้า ห้า หก หนึ่ง ห้า ปัญหาต่างๆเรื่องของผู้หญิงที่ไม่พึงประสงค์จะหมดไปคืนความสุขให้คุณและครอบครัวด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโวคาโนสำหรับลูกค้าชาวจังหวัดอุบลราชธานีสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ร้านสบายดีช็อปสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมสวัสดีค่ะ